โอ้ ลมพัดดีจริงๆวันนี้ อยู่ที่สูง พวกเธอก็เลยต้องมาอยู่ที่สูงๆแบบนี้ รู้สึกปลอดภัยไหม เริ่มจะไม่ปลอดภัยตั้งแต่ มีคนเข้ามาใกล้ๆแล้วสิ ไม่กี่เดือนก็ได้บินแล้ว มาดูที่เสียงอะไรร้องจิ๊บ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  โอ้โห แรงนี้ อ่อนมากเลยยังอ่อนมากเลยโอ้ยหิวหิว หิวเหรอ โอ้โห หิวมากเลยใช่ไหม อุ้ยร้อนด้วยสิ เดี๋ยวพ่อแม่ก็มาแล้ว ทนหน่อยทนหน่อย แหมปากเหลืองเลยนะ เป็นไงอยู่บนนี้เป็นไง ลมพัดเย็นดีไหม เอาละไปละไม่ควรละ